คืองี้ครับหลังจากที่เราได้ไปพักผ่อนกันที่รีสอร์ทบ้านสวนที่อำเภอบึงสามัคคีกันแล้ว วันนี้เราพาไปเที่ยวกันต่อ ในอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรเรามากันที่คาเฟ่กันบ้างดีกว่าสำหรับสายชิลอย่างเรา ชอบอย่างเหลือเกินกับเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ กับเมนู signature ของร้านนี้ออนซอนนะครับก็จะเป็นมะพร้าวปั่นนมสด เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าครับ เนี่ยคือ react การชิมจริงๆ คือมันหวานหอมอร่อยมาก เหมือนกับกินไอติมกะทิแบบนั้นเลยครับ แต่ถ้าใครชอบหวานน้อยต้องเน้นย้ำนิดนึงนะครับว่าสั่งหวานน้อยไปเลยดีกว่า อ่ะเราออกจากคาเฟ่มาไหว้พระกันดีกว่าครับสำหรับการท่องเที่ยวสายมูแบบเราเนี่ยก็แวะมาที่วัดทุ่งสนุนรัตนารามกันได้ ที่วัดเนี่ยสะดุดตากับองค์พญานาคทั้งสององค์นี้มาก สวยสวยมากๆครับ งานจริงๆก็คือแบบ โอ้ตะการตาใหญ่โตมากมาย และที่สำคัญนอกจากองค์พญานาคทั้งสองแล้วเนี่ย ทางวัดนะครับยังมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ทุกท่านน่าจะทราบกันดีกับเรื่องของการขอเงินขอทอง หรือปราบภูตผีปีศาจมีให้สักการะที่วัดทุ่งสนุนรัตนาราม ไว้มีโอกาสก็อยากให้มาเที่ยวด้วยกันที่อำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร มีทั้งคาเฟ่เครื่องดื่มอร่อยๆ มีทั้งวัดสวยๆ ให้ถ่ายรูปและไหว้พระกัน รวมถึงมีที่พักฟรีให้ด้วยนะครับ ก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ส่วนที่ต่อไปจะไปที่ไหนอำเภออะไรของจังหวัดกำแพงเพชรติดตามกันไว้ให้ดีครับ